เอาละสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้เราจะออกสำรวจโลกกันนะครับผม Let's go ออกไปหาเลือดร้อยดีกว่า ออกไปฟาร์มของฮะ Go มา ได้แล้ว สร้อยหินหายนะ บวกพลังเวทขึ้นนิดหน่อย ใส่บวกเลเวลเลย แล้วดูเหมือนจะเจอแล้วดิ บอสอะ คอยต้องห้ามโหสวยจัดเลยดูดิ ดูทางเดินดิ เฮ้ยเพี้ยจัดโอ้เดือดแน่เลยไอตัวนี้เดือดแน่เลย เหมือนไม่มีลูกน้องเลยปะ โอเค let's go
Who dares to disturb me?
อะไรวะเนี่ย
Death by a thousand paper cuts!
โอ้ 115 what the fuck เฮ้ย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 โอ้โห80โอ้โห101
Let me teach you something.
ตีมันว้าว มีการระเบิดด้วย
Do you also thirst for research? To me!
ต้องตีนี่ปะ ตีไม่ทัน
Here is some mandatory reading!
ก็ต้องตีจริงด้วยถ้าไม่ตีไม่ทัน ตัวกัน
No one will hinder my research! Here is some mandatory reading!
ตีลูกน้องส่วน skill เนี่ย เอา skill นี้ดีกว่า ผมว่าน่าจะ ช่วย skill กระโหลกนี่แม่งดีจริงนะ
Who dares to disturb me? The exquisite suffering of a paper cut! Death by a thousand paper cuts!
Flee, interloper! Rise, demons! Accept these vessels! Do you also thirst for research? Lend me your power!
โหหนีไม่ได้
Is not Lend me your power!
จัด
Don't touch anything!
Don't touch anything. โอ้เจ็ดจบไม่ทัน
Death by a thousand paper cuts!
นี่สวย เอาหลบไม่ได้
The exquisite suffering of a paper cut! Rise, demons! Accept these vessels! Let me teach you something! Give me your life, my minion! Death by a thousand paper cuts! A sacrifice is required!
ซัดบอสเลย
But I was
วู้
right.
ได้อยู่ โอเค ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ <laughs> ถึงก็ได้ตาย 3-4 รอบอยู่แล้วก็หนักอยู่โอเคได้ตัวเรียนแล้วโอเคน่าจะปลดของเยอะเดี๋ยวเราต้องไปเรียนกัน โอ้ไม่มีอะไรเลยเหรอ แบบสมุดเยอะอย่างงี้มันน่าจะมีสมุดสักอันป่ะไม่มีเลยเหรอ แป๊บนึงดูก่อนมันไม่มี บนโลกเป็นบนโลกตาบนโลกของเยอะมากอ่ะเนี่ยที่สำคัญคือตัวเรียนเว้ยแต่ว่าขอดูเป็นบนโลกตากัน อ๋อช่องหนึ่งก็คือปลดล็อกหมดโอเค อันนี้รู้อันนี้อยู่ในเหมืองไงไอตัวเคียวอะเคียวแสงอะ ที่แม่งเคียวที่แม่งชนะไอตัวเนี้ยได้อะแม่งโคตรสุดอะคือแบบสู้กี่รอบแม่งก็ชนะได้สู้ได้ไอ้เหี้ยสุดจริง แม่งต้องมีสักตัวที่แม่งขยับได้ ว่าแล้ว เป็นไง โอ้โห ผมว่าแล้วมันต้องมีตัวที่แม่งขยับ มันยืนแบบแปลกๆ <laughs> แบบรู้เลยว่าแม่งต้องมีสักตัวที่แม่งขยับได้อะ โอเคครับตัวเรียนละ ของใช่ครับไม่เยอะเท่าไหร่ ครับแล้วเรียบร้อย ต่อไปก็ต้อง ปลดเล่มๆโอเค ของให้ปลดเยอะมาก มันใช้พื้นเลยนะ ไม่มีพื้นเนาะ ตัวเรียนไม่มีพื้นนะโอเคเดี๋ยวเคลียร์ของสักครู่ โอเคเคลียร์ของเสร็จฮะเดี๋ยวเอาสมุดที่เราสะสมมาไปดูซิว่า มันมีอันไหนที่สามารถเรียนได้เลยไหมว่าเราก็ไปฟาร์มมาหลายที่นะ โหไม่หมดอ่ะก็เอาแล้วกันคิดเอาแล้วกันไม่หมดอ่ะ เอา ผิดอันนี่มันโต๊ะครับชุด โต๊ะเรียน น่าจะปลดเยอะอยู่ นี่ไง ใจเลยใจเลยใจเลยนี่พื้นห้องตัดเย็บ อันนี้พื้นเลยไม่ใช่ ผนังคุก ทำอะไรได้ผนังคุกนี่ไง หอกเหล็กไร้ปานีเขียวเหล็กไร้ปานี มีคู่ไร้ปานี <laughs> แล้วที่เหลือเนี่ย เผื่อมีสักอันที่ไม่ซ้ำ นี่ไง สร้อยแห่งผู้ใช้เวทมนต์ สร้อยแห่งสัตยาอุ๊ย ปืนเหล็ก ไร้ปานี เสื้อ เชี่ย เยอะจัด ซื้อของ เนียนซื้อของอัพโอเค เรียน เรียน จะยังไม่ปลดปืนเนาะโกง มันก็เหมือนเดิมแหละแต่มันแรงขึ้น แล้วก็เวล18ด้วยอุ้ย ยา
You will make a fine addition to my army.
หาทำชิบหายเห็นไปรับสกิลบอสบ้าปะวะ เกือบตายดิเฮีย
Challenging me is a poor strategy.
เอาเราเจอกันเอาอีกแล้วเฮ้ย ได้โอกาสได้โอกาสอยู่โอเค
I'm sorry it comes to this.
เลย
I'll make it quick.
บอสซัดกันอย่างเงี้ย ไอ้สองตัวนี้มาเจอกันบ่อย
Light! Bless this shot! Bless this shot! Light! Guide my arrows! Bless this shot! I failed. I'm so sorry.
อ่ะ
Death is not the end.
โดนเฮ่อะไรตายวะกู แม่ง แต่ตัวนี้สู้ไม่ได้เลยวะ ขับชุดมาดีกว่าไม่ไหววะ
You will make a fine addition to my army.
โอ้โหเฮ้ยมึงตีแรงจังวะไอ้ลูกน้องอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยกูลากเล่นตั้งนานแม่งตีทีเดียวตาย
Another soul for my collection! Death is inevitable.
ฮ่าฮ่า มึงไม่ได้ตึงไอ้เหี้ยแค่มึงเก่ง เอาเคียวมาเอาเคียวสุดเท่ เอาเคียวสุดเท่มาแล้วปลดล็อกเคียวเหล็กไรเมตตาด้วยมันก็เท่อะดิเนี้ย
I feel stronger. My bags are filled. I must make room if I want to carry that.
เออ ล็อกไหนบ้าง แต่ว่า เรานั้นสามารถครับ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าเคียวเหล็กไร้เมตตาได้แล้ว เพราะว่ามันปลดล็อก
I require more resources to make that.
เคียวเหล็ก นี่แล้วก็ครับเป็นเคียวเหล็กไร้เมตตาแล้วก็หน้าไม้เหล็ก แต่ปืนยังไม่ปลดนะโอเค ครับ เลยเหล็ก หยิบเคียวมา ให้ดู skill เคียวก่อนแล้วกัน skill Q ตีอย่างงี้ skill E อุ้ย นานนะ ป๊อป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 โอ้โห ดูดิ อุ้ยแรงนะ ถ้ามันนิ่งๆแบบ ถ้ามันยืนอยู่นิ่งๆอะ ตักตักตักเลยนะ ตัวสุดท้าย EP หน้าฮะ ต้องเป็นลายพวกนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมฮะ เจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย